สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่ผมก็เปิดเผยหน้าเป็นครั้งแรกนะ วันนี้ผมมาแนะนำเรื่องจานดาวเทียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจานดาวเทียมที่ผมแนะนำมันเป็นจาน เค ยู Band นะครับ แล้วก็เป็นชุดที่เป็นชุดราคาประหยัดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็คงจะสั่งออนไลน์หรือซื้อไปติดตั้งเองนะครับ ซึ่งหน้าตาเมื่อประกอบมาหรือว่าสั่งมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นของไทเซตนะครับ จาน เค ยู นะ ประมาณนี้นะ เวลา เวลาประกอบนะครับ ทีนี้หลังจากประกอบเสร็จแล้ว เอ่อ เน้นย้ำนิดนึงเรื่องการใส่หัวนะครับ ให้เราหันหน้าเข้าหาจานนะครับ หรือ หันหน้าเข้ามาแบบนี้นะครับ วงกลมนี้เปรียบเสมือนนาฬิกานะครับ เที่ยงวันนะครับ ตีหนึ่งตีสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด ก็เรียงเหมือนนาฬิกาเหมือนเข็มนาฬิกานะครับ ให้สังเกตดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นตำแหน่งที่เราต้องเสียบสายนะ นะครับ นี่ นะครับ สายจานแบบนี้ แล้วเราเสียบมาแบบนี้ นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็เดินสายไปยังเครื่องรับจานดาวเทียมที่อยู่ใกล้ทีวีนะครับ ส่วนตัวนี้ตำแหน่งก็คือหันไปทาง สี่นาฬิกานะครับ สี่นาฬิกาถึงห้านาฬิกาอยู่ระหว่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับละเอียดอีกทีหนึ่งเวลาเจอสัญญาณแล้วนะครับ ตอนนี้ให้อยู่แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เราจึงจะขึ้นเอาไปติดตั้งนะครับ อ ของใคร ถ้าถ้าเป็นช่างมือใหม่นะ มีจานมีสายนะครับ ประแจเบอร์สิบนะครับ ถ้าจาน เค ยู นะ มีประแจเบอร์สิบ มีไขควงปากแฉะนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือเครื่องวัดสัญญาณนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้า ทั่วไปหรือหรือหรือคนทั่วไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับ กล่องรับสัญญาณให้ไปอัพ เป็นเอ่ออัพเครื่องบันทึกไม่ใช่ อัพเครื่องให้เป็น เค ยู เรียบร้อยนะครับ โหลดรายการช่องมาให้เรียบร้อยก่อนนะ เพื่อจะได้ เราดูผ่านทีวี หาสัญญาณผ่านทีวีนะครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องนี้นะ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามาไม่ได้โหลดช่องรายการนะครับ เราเสียบสายมันจะไม่มีช่องนะครับ เราจะหาสัญญาณไม่เจอนะครับ เพราะมันยังเป็นค่าโรงงานอยู่นะครับ ทีนี้ วิธีการติดนะครับ หน้าจานหันไปทางไหนนะครับอ่าดูดูดูขาจานก่อนนะครับ ขาจานสีส้มตอนนี้ติดไปแล้วนะครับน่ะเห็นนะครับ มันต้องมานี้ ขาจานสีส้มติดไปแล้ว นะให้เก้าสิบนะครับ แล้วก็ หน้าจานหันไปทางไหนนะครับ ให้ทุกคนดูดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ หน้าจานที่จะหันไปนะครับ หันไปทางทิศตะวันตกนะครับทุกคนไม่ต้องหันไม่ต้องมีเครื่องมือหรือเข็มทิศอะไรหันไปทางทิศตะวันตกนะครับดวงอาทิตย์ตกฝั่งไหนหันหน้าไปทางนั้นนะครับก่อนถึงดวงอาทิตย์สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวะเงยแบบนี้นะครับ มุมเงยนะครับเงยอยู่ที่หกสิบองศานะ แล้วก็หันไปทางก่อนถึงทิศตะวันตกรับรองนะครับทุกคนถ้าทำแบบนี้เจอแน่นอนนะครับไม่พลาด เอ่อผมบอกให้หมดไม่มีหมกเม็ดนะครับมือใหม่นะ ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับอยู่ระดับประมาณสี่โมงถึงห้าโมงนะครับ ห้าเอ่อสี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกานะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ หายังไงก็ไม่เจอนะครับอยู่แบบนี้ไม่เจอนะครับ หรือว่าอยู่แบบนี้ไม่เจอนะครับ ต้องอยู่แบบนี้เลยนะครับประมาณสี่โมงนะครับ นะ ถ้าบอกแบบนี้เจอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปหานะครับ นะครับ ตอนนี้ผมเอามาแล้วนะครับนี่ ก็ ใส่แบบ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ขันให้ ให้ให้ให้ขยับได้นิดหน่อยนะครับ เราไม่ต้องไปขัน นี่ ให้มันนั่นนิดหน่อยนะครับให้พอหมุนได้นะครับ ตอนนี้เราต้องหาสัญญาณนะครับ สาย เสียบฝั่งโน้นแล้วก็มาเสียบเครื่องสัญญาณนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องวัดสัญญาณ ให้เอาทีวีมาตั้งเลยนะครับ แล้วก็สายนี้ไปเสียบเครื่องบันทึกเอ่อเอ่อ เครื่องรับสัญญาณนะครับแล้วก็เปิดทีวีเลยนะครับดูสัญญาณผ่านจอทีวี กดปุ่ม Info Remote นะครับ สำหรับ กล่องรับสัญญาณนะครับ มันจะขึ้น สถานะ ความแรงและระดับระดับสัญญาณนะครับสองแถบนะครับ แถบข้างบนส่วนใหญ่มันเมื่อเราเสียบสายแล้วมันจะขึ้น ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถบที่สองมันยังไม่ขึ้นจนกว่าเราจะเจอสัญญาณนะครับ ตอนนี้แถบแรกเราหันไปทางไหนมันก็ขึ้นเก้าสิบนะครับแถบที่สอง เมื่อไปตำแหน่งไปตรงที่ ดาวเทียมอยู่ติดอยู่นะครับ สัญญาณมันก็จะขึ้นนะครับทีนี้ระดับสัญญาณต้องได้ประมาณแปดสิบนะครับมันถึงจะเจอ ทีนี้ดวง ฝั่งโน้นเป็นฝั่งดวงที่ดวงอาทิตย์ตกดินนะครับฉะนั้น เราก็หันหน้า ไปจานไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อน เนี่ยหันไปนิดๆนะครับ แบบนี้ เราเงยประมาณหกสิบไว้ก่อนเงยเฉียงเฉียงไว้ก่อนครับ แล้วเราก็ดู เครื่องวัด
อันเนี้ยไปเจอกัน
อ่า
บิวเธอจะมาหรือไทยวดีวันนี้ใช่ไหม
อ่าตอนนี้เจอแล้วครับ
ฉันจะพาลูกชายมาด้วย
นี่แค่นี้เอง
ถ่ายลูกชายเปิดตัววันนี้มา
ตอนนี้แล้วสัญญาณของผมขึ้นอยู่ที่
มาด้วยกันนี้มาดู
เดี๋ยวนะแปดสิบอ่า
พี่ซ่าบอกว่าลูกชายหล่อมาก
แปดสิบนี่ถือว่า
โอ้โห
ได้แล้วนะ อ่า นี่
ก็หลงเลยอะบิวในฐานะที่เป็นพระเอกรุ่นพี่ในช่องเร็วๆ
เดี๋ยวนะฮะ
บอกพี่มากเลยว่า acting พี่ไม่ได้เลย มันมันดู
เอาใหม่เทคสอง
สามสองโอ้โห
อ่า ได้แปดสิบแล้วนะครับเดี๋ยวนะ
เปิดตัวครับลูกชายคุณเวเนซ่าบีเวอร์ครับ ไม่เปิดไม่เราเห็นน้องตั้งแต่ตอนเด็กๆ
เดี๋ยววันนี้ขอโทษนะลูกนะ ลูกลูกชายตัวจริงแม่นะลูกนะตกกระป๋องไปก่อนนะลูกนะลูกโดลูกบิว
เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ผมติดบันไดนิดนึง
ตอนนี้ก็ชี้ใจไปก่อนนะวันนี้
ถ้าเทียบความหล่อยังไง
ออกไปอยู่แล้ว
อ่าตอนนี้ เมื่อได้แล้วนะครับตำแหน่งที่ขันคือขันน็อตด้านหลังก่อน
น้องกินข้าวอยู่
เพื่อเราบังคับทิศทางนะครับ
ในฐานะ
ข้างหลังต้องแน่นก่อน
วินเทอร์ครับ
นะ
เกิดเกิดหน้าหนาวเหรอ
ใช่ค่ะเกิดหน้าหนาวค่ะ
นึกว่าเกิดหน้ารักนะเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ครับ สนใจอยากเข้าวงการบันเทิงแบบแม่แบบคุณลุงไหมครับ ไม่โอเคจบ
ฉันรู้ฉันรู้คำตอบเลยนึกว่าลูกจะตอบว่าไม่อ๋อ
ขันแน่นๆเลยนะครับ
หน้าแม่อยู่
พยายามขัน
ตอนนี้ยังหาตัวเองไม่เจอ
ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ
ไม่แล้วบิวอยากเล่นละครตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าขันด้านเดียวมันจะดึง
เล่นกับนายวิเวอร์ผมก็อยาก
ทำให้จานหมุนไปอีกด้านหนึ่งอ่า เมื่อเรา ขันแน่นแล้วนะครับ
เวอร์กลับไปแล้ว
ต่อไป
ฝากด้วยนะครับพี่เวอร์
เราก็ขันน็อต
ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเหรอ
ซ้ายขวานะครับมันมีสี่ตัวเราก็ขันให้แน่นได้เลย
จริงจังนะไม่ได้อะไรนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยลูก
ดูสิแล้ว คุณแม่กับคุณลูกนิสัยไม่เหมือนกันเลยนะคุณลูกเงียบแบบ
ไม่เหมือนอันนี้เขาเหมือนพ่อ
ไม่ตลอดนะหล่อ
ก็หล่อที่ดูนะ
หล่อคุณพ่อมากเลย
หน้าเหมือนพ่อมากแต่หน้าตาดีเหมือนแม่ที่สุด
ไม่ต้องเครียดตัวเอง
จากนั้น
ไม่ได้ไม่
การปรับละเอียดนะครับตอนนี้เราได้ที่แปดสิบแล้วการปรับละเอียดมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือที่หัวนะครับหัวจาน
เรายังมีความสนุก
เราอย่าไปจับด้านหน้านะเพราะมันจะไม่มีสัญญาณนะครับ ให้จับด้านหลังนะครับ
มีต้องไปแล้ว
แล้วก็หมุนนิดนึง ขึ้นไปสามโมงครึ่ง ดูและดู ระดับสัญญาณว่ามันเพิ่มขึ้นไหม เรื่องหมุนกลับนิดนึง ดูว่าตัวไหนมันเพิ่มที่สุด ถ้าเราเจอตำแหน่งที่เพิ่มมากที่สุดแล้ว ขันน็อตข้างบนได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่า
ได้เวลาของข่าวเด็กสีค่ะเจ้าหน้าที่
การหาสัญญาณตัวนี้เสร็จนะครับ
ภายในห้อง
อันนี้ผมก็ขันด้านหลัง
อาคารสำนักบริหารการคลังและรายได้ กรมสรรพสามิตเขตดุสิตกรุงเทพ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
อ่า
เบื้องต้นพบความเสียหายเฉพาะห้องเก็บเอกสารเท่านั้น
แค่นี้ครับ
ขณะเกิดเหตุไม่มีเจ้าหน้าที่ทำงานเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดชดเชยตำรวจ
อันนี้จานเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็ เดินสายนะครับ เอาสายเข้านี่ แล้วก็ ไปวางที่ตั้งทีวีได้เลย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เอ่อ ก็ไม่ยากนะครับ มันยากแค่ตรงนี้แค่นั้นเองเดินสายอะไรก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวนะฮะผมปลดแป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะครับด้านหลังนี้ หันให้ถูกนะครับ แล้วมันจะง่าย ไม่งั้นมันจะลำบากเวลาเวลาเราหาสัญญาณตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตั้งให้ได้ เก้าสิบแนวนอนนะครับก็ได้ระนาบ มันจะง่ายเวลาเราหาสัญญาณนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ติดไม้ตรงนี้ หรือว่าเหล็กพยายามเอาที่ช่วงที่มันแข็งนะครับหรือว่าเป็นรอยต่อของ ของแปรหลังคานะครับเพราะว่า ถ้าติดตำแหน่งอื่นมันให้ตัว เวลาลมพัดจานมันก็ขยับนะครับทำให้มีสัญญาณ ไม่งั้นงานต้องแก้ไขมันเยอะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับการ ติดตั้งจานค้นหาสัญญาณแบบละเอียดนิดนึง ส่วน ไปที่ทีวีคงไม่มีอะไรมากแค่ต่อสายให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับช่องฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้ว รอบหลังผมมี คลิปดีๆมาให้ทุกคนอีกนะครับ หากใครมีข้อสงสัยมีข้อแนะนำอะไรก็ เม้นกันมานะครับผมจะพยายามตอบนะครับเหมือนในทุก คำถามทุกเม้นหรือทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ